ว้าวดูสิครับเรามีของเล่นใหม่นะครับที่ตรงกลางตัวนี้นี่ก็คือเจ้าช้างแมมมอธนะครับมันจะมาเปิดกล่องดูครับว่าข้างในมันจะเป็นอย่างไร ว้าวดูสิดูสินี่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 เราซื้อตัวนี้มาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นเองนี่ช้างแมมมอธว้าว เอ้ยมีไฟที่ตาด้วยเป็นสีเขียวๆเห็นไหมครับ นี่แล้วอันนี้ก็คือช้างอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้จะเป็นสีส้มนะครับ นี่ นี่อันนี้นี่นี่เรามีไอ้นี่ไดโนเสาร์กินเนื้อคล้ายๆแรปเตอร์เลย เห็นไหม อืม ว้าวดูสินี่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 มีเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ด้วยครับไดโนเสาร์สีเขียว สีเขียว นะครับ เออต่อไปนี่มีคอยาวด้วยนะครับ เจ้าไดโนเสาร์คอยาว ไทรเซราทอปก็มานี่เจ้าไทรเซราทอป นะครับ นี่โอ้โห นี่นี่ตัวนี้ก็สวยนะครับ เดินต่อแถวกันไปเจ้าสุนัขก็มา นี่ นี่เจ้านี่คอยาวว้าวดูสิ คอยาวสีส้ม แล้วก็เจ้าตัวสุดท้ายก็คือเจ้านี่โอ้โห อย่างล้ำเลยนะครับเจ้าตัวนี้ อืม นะครับ โอ้ วิ่งกันยั้วเยี้ยเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบายฝากกดติดตามด้วยนะครับ